สวัสดีครับ มาตอกย้ำความสำเร็จปัจจัยแห่งความสำเร็จกับพวกเรานะครับกลัวว่าพวกเราจะลืมเลือนกันนะครับว่าทำไมบางคนทำแล้วถึงยังไม่สำเร็จบางคนทำไมถึงสำเร็จแล้วก็สำเร็จอย่างน่าทึ่งนะครับ และทำไมบางคนถึงจะมีปัจจัยมีเงินทุนมี สิ่งที่เป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายรอบตัวแต่ว่าทำไมเขายังไม่ประสบความสำเร็จในขณะที่คนประสบความสำเร็จนั้นบางคนเขาก็ไม่ได้มีปัจจัยแวดล้อมพวกนี้เลยนะฮะก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับตกผลึกที่คำที่พูดอยู่เสมอว่า ดี บี เอ นะฮะเนี่ย ดี บี เอ นะฮะผมก็ใส่เสื้อ ดี บี เอ เพื่อว่าจะได้บอกพวกเราว่าอ่ะถ้าอยากจะประสบความสำเร็จนะฮะกลับมาบอกพวกเราอีกทีหนึ่งว่า ดี บี เอ นะฮะ D ก็คือ Dream จำได้ใช่ไหมครับว่าความฝันนั้นไม่มีต้นทุนนะฮะความฝันนั้นเป็นสิ่งที่ใครๆก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่จุดกำเนิดมาจากความคิดความฝันของใครบนใดคนหนึ่งเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นตึกสูงละฟ้านะฮะหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของอาหารหรือของชิ้นเล็กๆที่เรามองแทบไม่เห็นนะฮะหรือว่าเป็นคลื่นพวกนี้นะฮะทำพวกโทรศัพท์ทำอะไรการสื่อสารทุกอย่างแม้แต่พวกเราดูกันอยู่ตอนนี้มันก็ล้วนแต่เป็นความคิดฝันของคนบางคนที่เขาอยากจะให้โลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีคนโดยที่เขาไม่ได้มีปัจจัยหรืออะไรมาก่อนเลยนะครับดังนั้นพวกเราก็ลองดูนะฮะว่าความฝันของพวกเรานี่คืออะไรนะครับประเด็นที่แรกคุณต้องมีความฝันก่อนเพราะว่าชีวิตนี้มันไม่น่าเสียดายในกรณีที่เราทำฝันไม่สำเร็จแต่ว่ามันน่าเสียดายมากกว่าที่พวกเราไม่เคยมีฝันเลยเราปล่อยเวลาให้มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับดังนั้นเราต้องมีความฝันนะฮะมีความฝันผมก็ฝันว่าผมจะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เป็นพวกเราเป็นเศรษฐีอสังหาทั่วบ้านทั่วเมืองซึ่งความฝันผมมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเมื่อวานไปที่ขอนแก่นนะฮะขับรถ รถโค้ชเข้าไปในซอยนะฮะได้รับการบอกเล่าจากพวกเราที่อยู่ที่ขอนแก่นว่านี่ก็ลูกศิษย์อาจารย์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 นะครับผมฟังแล้วก็ รู้สึกยังไงไม่รู้นะฮะผมรู้สึกว่าผมปลื้มมากนะฮะ ตอนที่ไปโคราชก็มีทางด้านลูกศิษย์ที่เป็นอดีตหัวหน้าสำนักงานปลัด เทศบาลนะฮะได้ลาออกมาตอนนี้ก็ทำโครงการไปนับๆจะสิบโครงการแล้วแล้วก็มีรองปลัดเทศบาลด้วยนะฮะรองปลัดเทศบาลด้วยก็ลาออกแล้วก็เพิ่งจะออกรถป้ายแดงนะฮะผมก็ดีใจเขาด้วยนะฮะไปถ่ายรูปที่รถป้ายแดงแสดงความชื่นชมนะฮะเป็นรถยุโรปนะฮะก็เป็นอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกปลื้มนะฮะเป็นความฝันหนึ่งที่เอ๊ะมันเป็นไปได้นะครับแล้วก็มีท่านปลัดสองท่านนะฮะมาจากบุรีรัมย์ขับรถมารอแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็อยู่ที่โคราชนะครับก็มาคุยกันนะครับนั่นคือเป้าหมายต่อไปก็คือจะทำยังไงก็ได้ให้พวกเราประสบความสำเร็จนะฮะนี่คือความฝันของผมนะฮะพอมาขอนแก่นนี่ก็นอกจากเห็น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 เนี่ยนะครับก็ยังมีมาพวกเรามาต้อนรับนะฮะขับรถจากชัยภูมิมาเลย อดีตเป็นผู้จัดการแบงค์นะครับแล้วลาออกไปแล้วก็ทำตอนนี้สามโปรเจกต์แล้วนะครับอีกคนหนึ่งก็เป็น project manager บริษัทมหาชนมาก่อนแล้วมาเรียนผมจำหน้าได้นะฮะตอนมาเรียนนี่คือแม่ทักนะครับแล้วก็กลับไปตอนนี้น่าจะมี ห้าหก โครงการแล้วใช้เวลาแค่ประมาณสั้นๆ สองสาม ปีนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากเห็นแล้วมันก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะปัจจุบันเนี่ยนะครับฝันไม่พอนะฮะพวกเราต้องเชื่อด้วย เชื่อสนิทครับ มีคนบอกว่า มีคนเป็นร้อยคนเชื่อว่าคุณจะทำได้แต่คุณคนเดียวที่เชื่อว่าคุณทำไม่ได้มันจบเลยนะฮะกลับกัน ถ้าอีกคนมากมายเลยบอกเฮ้ยทำไม่ได้หรอกเฮ้ยอย่าเพ้อฝันเลยเฮ้ยอย่าไปเชื่อคำยุยงเฮ้ยไอ้นั่นมันขายฝัน นะครับ <laughs> อย่าลืมว่าคำว่าขายฝันนี่มันทำให้คนเจริญรุ่งเรืองมาเยอะแยะมากมายนะครับขอเพียงเราเชื่อมั่นในตัวเองนะครับเชื่อมั่นในตัวเองมากพอ นานพอนะครับไม่ใช่เชื่อมั่นวันนี้ไปฟังใครพูดมาโอ้ยเยอะเยอะเยอะพออีกคนหนึ่งไปพูดดับฝันอือไปเลยนะฮะเพราะอย่าลืมว่า นัก ดับเพลิงมีน้อยมากบนโลกนี้แต่นักดับฝันมีเยอะแยะมากมายอยู่รอบๆตัวเรานะครับต้องต้องระวังนะครับเราต้องเชื่อมั่นตัวเองนะครับ ความเชื่อเขาเรียกว่าบางทีก็เรียกความศรัทธานะฮะความศรัทธามันเป็นทรัพย์ด้วยนะฮะเป็นทรัพย์ถ้าคนที่มีความศรัทธาอยู่ในตัวเนี่ยมีความเชื่อเนี่ยสิ่งเหล่านั้นมันจะแปลจากสิ่งที่เป็นอากาศธาตุหรือว่าสิ่งที่มันเป็นแนวความคิดหรือเป็นสิ่งที่มันยังจับต้องไม่ได้มันจะกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับก็อย่างที่มีคนบอกว่าศรัทธาคือการเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่รางวัลของความศรัทธานั้นคือเราจะได้เห็นในสิ่งที่เราเชื่อนะฮะจงเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้และก็เชื่อว่ามันเป็นไปได้นะครับหาหลักฐานนะฮะแต่หลักฐานที่อาจารย์หรือว่าผมเองเนี่ยได้สอนพวกเราได้เห็นความสำเร็จของพวกเรานี่มากมายเลยนะครับจากระดับที่ทำแค่ประมาณล้านกว่าบาทนะฮะกำไรหลักหมื่นณปัจจุบันนี้ไปที่พันล้านภายในสามปีห้าปีมีเยอะมากนะฮะผมต้องบอกว่ามีเยอะมากแล้วพวกเรากำลังจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์อีกหลายกลุ่มนะฮะมีที่อาจารย์รู้ไม่ต่ำกว่าห้ากลุ่มที่ไม่รู้อีกครับว่าไม่รู้ก็คือว่าพวกเรามาเรียนเงียบๆแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับไปแล้วก็ไปทำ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 อยู่มาวันหนึ่งทำไปแล้วสิบกว่าโครงการมีคนกระซิบบอกว่าคนนี้เขาฝากขอบคุณอาจารย์และเขาแนะนำให้ผมมาเรียน มีทั้งเพื่อนแนะนำเพื่อนมาเรียนเจ้าของโครงการแนะนำพนักงานขายมาเรียนนะครับแนะนำผู้รับเหมามาเรียนอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นหลักฐานชัดเจนว่ามันมีคนที่ทำได้มากมายนะครับดังนั้นพวกเราต้องเชื่อว่าเราทำได้แล้วมันก็เป็นไปได้ด้วยนะครับสุดท้ายนะฮะ D B A A ก็คือ action นะฮะ B คือ belief เชื่อนะ A คือ action นี่ผมกลัวพวกเราลืมนะครับว่าอย่าลืมว่านั่งฝันลมๆแล้งๆมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับเราฝันแล้วเราต้องเชื่อพอเชื่อแล้วจะให้มันเกิดผลเร็วมากที่สุดก็ต้องแต่คนที่เชื่อแล้วเนี่ยเชื่อผมเหอะว่าเขาจะอยู่นิ่งไม่ได้เขาจะสรรหาเขาจะแสวงหาช่องช่องทางเส้นทางต่างๆเนี่ยเพื่อที่เขาจะลงมือทำให้มันประสบความสำเร็จให้ได้แล้วเขาจะอยู่นิ่งไม่เป็นนะฮะเขาจะต้องคิด create งานโน่นงานนี้นะฮะ สิ่งหนึ่งที่พวกเราจะประสบความสำเร็จก็คือการอยู่ในกลุ่มของคนสำเร็จ นี่คือวิธีที่หนึ่งที่ผมแนะนำว่าคุณจะต้อง action ด้วยการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของการเรียนรู้บรรยากาศที่มันเกิดการสร้างสรรค์บรรยากาศที่มันส่งเสริมพลังซึ่งกันและกัน ตอนนี้ผมมีสมาคม การค้านักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะฮะซึ่งได้ร่วมจัดตั้งกับคณะกรรมการที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นกัลยาณมิตรขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สมาคมเราไปดูงานกันหลายที่ล่าสุดก็ต้องขอบคุณกรรมการบริหารสมาคมนะฮะรวมถึงที่ปรึกษานะครับได้ไปดูงานกันในเขตสุพรรณบุรีนะฮะแล้วก็อยุธยานะครับนั่นเป็นเป็นเรื่องที่น่าปลื้มมากนะฮะท่านที่ปรึกษาคุณลักษณ์นะฮะเป็นที่ปรึกษาสมาคมแล้วก็คุณกระแตนะฮะเป็นกรรมการบริหารสมาคมจัดโดยคุณพงษ์นะฮะแล้วก็คุณพจน์นะฮะซึ่งเป็นกรรมการบริหารสมาคมแล้วก็มีกรรมการ สร้างเก่งรวยกว่ารุ่นห้าสิบเอ็ดซึ่งเป็น รุ่นที่มาแรงมากนะฮะเป็นรุ่นที่จับกลุ่มกันได้แน่นมากเป็นอะไรที่ที่อาจารย์ทึ่งมากภายในไม่ถึงหนึ่งเดือนนะฮะเขาเพิ่งจะรู้จักกันในห้องขึ้นโครงการไปโครงการแรกณตอนนี้ผ่านไปสามเดือนเขาขึ้นโครงการที่สองกันแล้วนะครับผมถามว่ารู้จักกันมาก่อนแล้วบอกเปล่านะฮะนี่ก็คือเรื่องของพันธมิตรเรื่องของ กัลยาณมิตรเรื่องของกลุ่มคนที่เราสัมพันธ์เนี่ย คนที่เรารู้จักหรือ connection ของคนรุ่นใหม่มันคือทรัพย์สินดังนั้นวิธีที่หนึ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้ก็คือเอาตัวเข้าไปอยู่ในบรรยากาศนี้ให้ได้นะครับ วันที่สิบเอ็ดกันยาเจอกันครบรอบเจ็ดปีนะครับสิบเอ็ดกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้เวลามาเจอกันแล้วนะครับพวกเราเอาตัวเข้ามานะฮะแล้ววิธีทำอื่นๆมันจะตามมาเมื่อไหร่ที่คุณลงทุนด้วยความเชื่อมั่นด้วยความเชื่อว่ามันเป็นได้ด้วยพลังมหาศาลแล้วอยู่ในกลุ่มคนที่เขาพยายามที่จะพัฒนาตัวเองหรือปรับปรุงตัวเองหรือปรับตัวเองให้มันดีขึ้นวันนั้นความสำเร็จจะเป็นของเรานะครับฝากพวกเราได้ชมวิวนะฮะฝั่งนู้นเป็นสนามบินเชียงรายนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่บนบ้านบนดอยนะฮะชมวิวกันแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับอ๋อเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ